ตลาดสดพระราม
ร่วมด้วยช่วยขายโดย AIS Next G เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต
และอันนี้ยังไงไปไหนอ่ะ
ว้าว เจ๊
นี่เจ๊หนุ่มเนี่ยเอาอันนู้นมาข้างนี้ไหม
ฮะ
แล้วเอาอันนี้ไปย้ายไปข้างนู้นอันไหนมันถึงจะถูกไงอันไหนมันถึงจะถูกน้องไม่รู้ไง
ก็พอดีแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็
เดี๋ยวเจ๊
อันนี้
จำเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้
ตรุษจีน
จ้ะ
ยังไม่ถึงอีกหลายวันเจ๊
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ซ้อมเลยเหรอ
เรากำลังทำการซ้อมไว้พอวันจริงตั้งปั้งถูกต้องหมดเลย
ก็ถูกเนาะ
แต่ก็จะมาถามฉันว่าถูกหรือเปล่าแล้วถามถูกคนปะล่ะ
ตอนนี้ยังงงอยู่เลยเพราะว่าเราวันซ้อมเนี่ยยังงงอยู่เลยไม่รู้จะให้ใครมาดูให้
อ้าวไม่รู้อ่ะ เอาอย่างนี้เรื่องไหว้บรรพบุรุษในเทศกาลตรุษจีนเรื่องใหญ่มากค่ะเจ๊ขาต้องทำให้ถูกต้องและดีที่สุดค่ะลูกหลานจะได้เฮงเฮงรวยๆเอาอย่างนี้ดีกว่าถามผู้รู้คนนี้เป็นปรมาจารย์ด้านนี้โดยเฉพาะขอเชิญอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
ใคร ห้า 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 ตายแล้วเลย
โอ้โหแต่งตัว
โอ้
โอ้
อ๋อเขาต้องมี
ตรุษจีนเพื่อความเป็นมงคล
ค่าเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
ซองต้องสีทอง สีทองนี่เป็นมงคลเฮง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 รวยรวย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสา
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
อันนี้ที่อาจารย์
ธุ
ขอบคุณ
ฝากให้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดออกมาเพราะข้างในเป็นดีกากฐินนะฮะ
อาจารย์น่ะรถเมล์เชิญมาเนี่ยถูก
ใจไม่ถึง
ครับ
ต้องเลยเรากำลังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่
อันไหนผิดอันไหนถูกอาจารย์ช่วยแนะนำที
จัดโต๊ะไหว้บรรพบุรุษ
เริ่มจากโต๊ะก่อนโต๊ะเนี่ยจะต้องเป็นโต๊ะ
โต๊ะ ตรงนี้เหรอ โต๊ะ
ที่
กลม
กลมกับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่เป็นโต๊ะจากพื้นดินกลมนี่เป็นโต๊ะที่เป็นโชคจากท้องฟ้า
ได้
เย่เราทำถูกแล
เพราะฉะนั้นคน้จีนก็จะกินข้าวกับโต๊ะกลม
ว
กลม
เพราะวงกลมมีความหมายถึงท้องฟ้า
แล้วเก้าอี้เนี่ยเรามีเหล่ามากับเหล่ากงอย่างละท่านเนี่ย
อันนี้ตามจำนวนของคนที่เราอยากจะเชิญมาเพื่อที่จะมารับของเส้นไหว้จากเรา
ค่ะ
ที่บอกซาแซกับโง่แซ
เราต้องมีของคาว3หรือ5เขาเรียกว่าโง่แซหรือ
อันนี้ ค่ะ
ได้ค่ะ
ซาแซ
ค่ะ
ได้ค่ะ
แรกสุดเลยต้องมี3แซ่
ค่ะ
ค่ะ
แรกก่อนเลยไก่ไก่แปลว่าอำนาจบารมีหงอนไก่นี่แปลว่าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
ไก่
อืม
แต่วางยังไงก็ได้
เป็ดนี่ เก่งทุกทาง
เอาตูดงอนขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ไม่เป็นไร
แต่จะต้องมีทั้งเป็ดทั้งไก่สิ่งสำคัญจะต้องเต็มตัวและต้องมีเครื่องใน
อ๋อเอาให้ครบ
อ๋อนี่ไงนี่หมูสาม
นี่วิธีการ
แล้วมีหมู
ชั้นอ่ะแปลว่าอะไรคะ
หมูสามชั้นก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นมาเป็นโง่แซก็จะต้องมีเฮก็คือกุ้ง
เฮ
อาหารทะเล
แล้วก็หยูก็คือปลาแปลว่าล้นเหลือที่สำคัญจะต้องมีอาหารที่เป็นน้ำน้ำหมายถึงความมั่งคั่ง
ปลา รื่นคอน่ะอ๋อ
มั่งคั่งสดแล้วลื่นคอทำอะไรแล้วจะได้ราบรื่น
อ๋อลื่นปืนลื่นปืนลื่นปืน
หูฉลาม
แล้วผลไม้อ่ะผลไม้ต้องมีอะไรบ้าง
เรื่องผลไม้
ผลไม้ก็โง่แซซาแซเหมือน
ควรจะไหว้อะไร
เหมือนกัน
กันแต่ว่าต้องมีความเป็นมงคลสาลี่สัวแตงไล
สาลี่
ได้ไหมคะสาลี่
โชคมาหา
โอ
อ๋อโชคมหา
้
แอปเปิ้ลพิงอัน
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าอยู่เย็นเป็นสุขราบรื่นสบาย
อ๋อเหรอโอ้
นี่
กล้วยกล้วยแปลว่าราบ
มั่วไม่ได้
ต้อง
ทำอะไร
รื่น
กล้วยก็ต้องใส่ด้วย
ก็เป็นกล้วย
อ๋อแล้วลูกมันเยอะด้วยนะ
อยากราบรื่นไหมชีวิตที่ดีต้องราบรื่น
ราบรื่นอยากสิ
แต่มีผลไม้อะไรที่เราห้ามไหว้ไหมคะ
อุ้ยมีด้วย
จริงๆจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าอาจจะเรียกว่าอย่าไปเรียกว่าห้ามเลยแต่เขาก็ไม่นิยมมาไหว้น้อยหนา
มีห้ามด้วยเหรอ
น้อยนะ
มังคุดละมุดทุเรียน
โอเคพวกนี้ไม่
คือชื่อจะไม่เป็นมงคล
ห้าม อาจจะไม่เป็นมงคลและที่สำคัญหายาก
กับคำพ้องเสียงเนี้ย
อ
เท่านั้น
อ๋อ
ในช่วงที่
เอง
ืม
ไหว้
อุ้ย
แต่สิ่งสำคัญของคาวเนี่ยต้องมีอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ต้องมีหมี่จ้าหมี่หมายถึงอายุ
นี่
นี่เลย
ยืนยาวแล้วก็จะต้องหยิบขึ้นมาอย่างนี้
ห้ามขาด
ตะเกียบ
ต้องสาวขึ้นมา
ขึ้นมาสาวขึ้นมาเขาจะกงสีฟ้าฉอย
อันนู้นด้วยนะอันนู้นด้วยนะวุ้นเส้นด้วยวุ้นเส้นด้วยอันนี้ด้วย
แปลว่าโชคดีตรุษจีนอายุยืนยาวเนี่ยอย่างนี้
อันนั้นคือหมี่ผัด
มีผัดฮองมินแล้วก็นี่โง่กล้วย
อันนี้โง่กล้วย
โง่กล้วย
อันนี้เป็นชุดออเดิร์ฟจักรพรรดิ
โอ้ต้องมีอย่างนี้เนาะ
อันนี้สบายเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็มีแล้วก็ของหวานของหวานต้องมีของ
มา ออเดิร์ฟเลย
อะไรบ้าง
หวานนี่ ง่ายๆเลยแปะก๊วย
ขนม
อ๋อแปะกล้วยเนาะ
โอ้
ธัญพืชต่างๆเนี่ยจะมีความหมายแล้วก็มี
มี
ค่ะ
หนมเข่งหมายถึงความกลมเกลียว
เทียนนะคะ
ขนมเทียนด้วยไหม
ขนมเทียนมีความหมายถึงปัญญาเฉียบแหลมก็
อ๋อเพราะ
อ๋
คือ
มันแหลม
ถูกต้องแล้วก็ขนมเปี๊ยะ
อ อ่า
ขนมเปี๊ยะนี่ไส้เป็นถั่วกวนอร่อยมาก
เดี๋ยวก่อนความหมายคืออะไรไปอร่อย
เอาความหมายคือสมานสามัคคี
อร่อย
อาจารย์
นะ
เราเอามาวาง
แล้วก็มีอีก
อะไรคะ
ทุกอย่างได้เลย
ถั่วตัด
อ๋อถั่วตัดอ๋อว่ากันอย่างนี้
เป็นทองก้อนไงทองแท่งทองแท่ง
อ๋ออุ้ยก็เอามาเยอะๆของให้สูงเลยทีเดียว
ต้องมีนะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างอาจารย์คะ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ
ขนม
ขนม
อาหารขนม
หวาน
หวาน
แล้วถ้าเกิดว่าหนูจะไหว้ด้วยสกอตรังนกแท้ไซลิทอลอันนี้อย่างเงี้ยแหละได้ไหมคะเป็นสีเหลืองทองเหมือนกันน่ะ
เหมาะไหม ได้ไหม
นี่ดีมากเลยนะอาม่าอาจารย์จะสอนไว้ว่าทำไมต้องเป็นสีทองรู้ไหมเพราะว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยเป็นศาสตร์สำคัญของปีใหม่
ค่ะ ไม่รู้
ค่ะ
พระอาทิตย์ทอแสงแรกฤดูหนาวจะมาลายหายไปความอบอุ่นจะเข้ามาและความเป็นสิริมงคลกับบ้านของเราเพราะฉะนั้นเวลาจัดโต๊ะจึงต้องมีสีทองทอง
ทองอ๋อ
กล่องเขาก็เป็นสีทองแล้วก็ยังเป็นรังนกแท้สีเหลืองทองใช่นะคะอาจารย์คะคนจีนเปรียบเทียบเหมือนอะไรคะ
ครับ อันนี้โอสำคัญด้วย เป็นพลังอำนาจของชีวิตและที่สำคัญเป็นน้ำด้วยใช้เป็นของไหว้ได้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเอามาใช้ได้ด้วย
แล้วก็บางคนไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปมอบให้ผู้ใหญ่เป็นมงคลได้เลย
หมวยคิดถูกแล้วลูกที่เป็น
ถูกต้องเลย
ต้องเป็นสกอต
สกอต
เป็น
แล้ว
รังนกแท้
พลังอำนาจของชีวิตเลี้ยง
ทีนี้ ตั้งแบบนี้ได้เลย
ถูกต้อง
ถ้างั้นแบบที่เราตั้งนี้อาจารย์ดูแล้วถูกต้องทุกอย่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องทุกอย่างเลย
สุดยอดมากเลยเพราะฉะนั้นเจ๊หนุ่มเหมียวเราซ้อมแล้ว
ค่ะ
เราซ้อมทุกอย่างแล้วดีมากวันจริงนะเราไม่ฉุกละหุกแน่นอน
ค่ะ
วันนี้อาจารย์มาให้ความรู้นอกจากมาแนะนำให้พวกเราอย่างถูกต้องแล้วดีเลยค่ะเราขอตอบแทนอาจารย์นะคะด้วยการมอบของขวัญให้กับอาจารย์หรือใครก็ได้ที่จะทำแบบเรามอบของขวัญให้คนที่คุณรักและเคารพในเทศกาลตรุษจีนนี้ได้ด้วยตลาดสดพระราม 4ขออนุญาตมอบ gift set สกอตรังนกแท้ไซลิทอลให้กับอาจารย์คฑาด้วยค่ะ
โอ้ขอบพระคุณครับขอบคุณ
เย
นี่มอบไปเลยค่
ครับ
้
อาจารย์คฑาเห่งเต็กเฮียง
ะอันนี้ gift set เป็น gift set พิเศษเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนเท่านั้นค่ะอาจารย์ขา
ดีมากทีเดียวอ้าว ว่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ชวนกันไปเที่ยวต่อดีกว่า
ครับ
วันนี้จะพาไว้ที่ตลาดคลองสวน100 ปีค่ะอ้าวพาไปอีกทีไปดูว่าแม่ค้าที่นั่นเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างทันสมัยขนาดไหน
อาม่าไปดูด้วยนะอาม่า
ชวนอาม่ากับอา
อากงไป
ไปดูด้วย
กงไปด้วย
ด้วย
นะคะ
เที่ยวต่อไม่รอแล้วนะ
ไปดู
มาตลาดคลองสวนแนะนำให้มาวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับร้านรวงเขาก็จะคึกคักอาหารการกินเพียบเลยนะฮะทำกันสดๆเลือกมุมริมน้ำนั่งกินได้ตามใจชอบเลยแหละครับ
หนูเดินผ่านมามีคนซื้อไปแล้วถามว่าซื้อกุ้งมาจากร้านไหนตัวใหญ่มากเขาบอกว่าร้านลุงชาติ แล้วเขาบอกว่ากุ้งยังเดินตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่เลยสั่งปั๊บแล้วก็ทำให้แบบสดๆเลยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องกุ้งมาจากที่ไหนคะอันนี้แม่น้ำไหนเดียแม่มาจากไหนกัน บางปะกงอ๋อฝั่งนี้เนาะใช้ชื่อว่าชมรมกุ้งเลยอ่ะก็คือรู้จักย่านบางปะกงใครมีกุ้งอะไรเขาก็จะเอามาให้เลย แล้วก็ขาย หอม กุ้งหวานน้ำจิ้มอร่อย
อีกอย่างหนึ่งที่มาถึงคลองสวนแล้วไม่กินถือว่ามาไม่ถึงนั่นก็คือร้านกาแฟโบราณแปะหลีนะครับซึ่งปัจจุบันแปะหลีไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็ยังคงขายต่อตามรอยแปะหลีครับ
มาตลาดคลองสวนต้องมาหาซุปตาคุณผู้ชมว่ามาหาแปะหลีจะบอกว่าวันหนึ่งที่แปะไม่อยู่แล้วเนี่ยเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หนูแอบเห็นนะ
จ้ะเยอะ
เมื่อก่อนนี้บอกเลยว่าใครไปใครมาทุกคนต้องมาหาแปะหลีหมดแต่วันนี้จริงๆต้องบอกถึงแปะไม่ได้อยู่นะคุณผู้ชมแต่ทุกอย่างที่ร้าน
ใช่ เหมือนเดิม
ยังเก็บไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง
จ้ะ
ยังขายกาแฟเหมือนเดิม
สูตรปะหลีเขา
ของแปะหลีเขาคิดค้นมาแล้วนะวันนี้ก็สืบต่อกันไปเรื่อยๆเนาะ
เออ จ้ะ
ในร้านก็มีรูปแปะเต็มไปหมดนะมีข่าวของแปะนะข้างในมีรูปอะไรเขาโต๊ะที่นั่งข้างในก็เป็นสภากาแฟโต๊ะเดิมมาคุณผู้ชมโต๊ะกลมเล็กๆผู้คนไปไปมาๆทุกคนแวะมาหา
เอ อ เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็มาหาเนี่ยไม่เห็น
ถึงขนาดกับต้องทำ standee ของแปะเอาไว้ที่หน้าร้านเลยอะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า อย่างงั้นคนหาไม่เจอนะ
น้อมบอกไว้รู้ว่าร้านนี้นะยังอยู่ในตลาดเหมือนเดิม
อืม ยังอยู่จ้ะ
ปัจจุบันนี้กาแฟแก้วหนึ่งก็ 25 บาทเท่านั้นเองนะครับมีกาแฟก็ต้องหาขนมแกล้มถึงจะได้อรรถรสนะครับหรือจะเป็นขนมเปี๊ยะมันม่วงอบควันเทียนหรือว่าอยากจะย้อนอดีตกินขนมไทยชาววังอย่างบุหลันด้านเมฆก็มีให้ชิมนะครับ
เขาบอกว่าถ้าขนมโบราณเดี๋ยวนี้เนี่ยบางอันเราก็หาทานไม่ได้แล้วนะคะทำยากบุหลันด้านเมฆเคยได้ยินแต่ชื่อ
เป็นขนมไทยชนิดเดียวที่เกิดจากความฝันของพระมหากษัตริย์และรัชกาลที่2เป็นผู้พระราชทานนามให้แปลว่าพระจันทร์อยู่กลางท้องฟ้าค่ะบุหลันเราแปลว่าเดือนแปลว่าพระจันทร์เพราะฉะนั้นเราจะใช้ไข่แดงมาเป็นพระจันทร์นะคะ
อ๋อ
เราจะใช้นึ่งจนเป็นโพรงค่ะ
เป็นโพรงแล้วค่อยหยอดสีเหลืองตรงกลาง
ใช่ นึ่งตัวเมฆก่อนถึงค่อยทำตัวบุหลัน
ขนมด้านข้างหน้าตามันใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะ
นี่
อันนี้ชื่อว่า
อันนี้คือบุหลันด้านหมอก
และอันนี้มันตรงกลางมันใส่อะไรคะ
เป็นทองหยอดค่ะ
ใส่ทองหยอด
ใช่ค่ะแปลว่าพระจันทร์อยู่ท่ามกลางสายหมอกค่ะ
โอ้โห พี่รัฐขาตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโลกโซเชียลในอินเทอร์เน็ตทุกอย่างมันแบบมันไปเร็วมากพี่รัฐปรับตัวยังไง
เราก็ปรับตัวโดยการที่ว่าทำเพจขึ้นมาตัวเองเพจของตัวเองร้านเพจของตลาดเราก็จะอาศัยเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยแชร์ช่วยโพสต์ช่วยอะไรกันออก
อ๋อ ช่วยกันบอกต่อไป
บอกต่อ
เป็นตลาดเก่าอยู่มานานแล้วร้านค้าขายกันมานานอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเราก็ต้องทันโลกทันสมัยโพสต์อินเทอร์เน็ตไปให้คนได้เห็นอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะเป็นขนมโบราณแต่ก็ต้องใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะครับลูกค้าจะได้เห็นเยอะๆแล้วก็ตามมาชิมมาซื้อกันได้ที่ร้านแบบนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ไหนว่างแนะนำให้มาเที่ยวตลาดคลองสวน100 ปีกันได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่นี่รอต้อนรับอยู่นะครับ
นี่แหละ
นี่
เก่าแต่ใหม่นี่แหละค่ะคือในความคลาสสิกแต่ยังแฝงไปด้วยความทันสมัยรุ่นลูกรุ่นหลานที่มาสืบทอดกิจการตอนนี้ของครอบครัวก็มักจะมีอะไรใหม่ๆนะเจ๊นะส่วนใหญ่เอามาผสมผสานกันก็คือดีของใหม่ก็รับเอาไว้นะของเก่าเนี่ยเราก็ต้องไม่ทิ้งไปด้วย
อืม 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 อืมอืม ค่ะ
ถูก
บางทีการไปตลาดเก่าแบบนี้คุณผู้ชมดีเหมือนกันนะคะมันทำให้เราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ใช
มันทำให้เราเอ้ยวันนั้นเราเดินตลาดแบบนี้เดินดูดไอติมอย่างงู้นอย่างนี้เดินใช่ไหมมันทำให้มี
่
เรา
ความสุขคุณผู้ชมค่ะไปเดินกินไอติมโบราณอ่านหนังสือร้านหนังสือเก่าๆเล่าความหลังให้กับผู้คนฟังอุ้ยมีความสุข
จริงค่ะว่างๆก็ไปย้อนอดีตกันได้ที่ตลาดคลองสวน100 ปีบางทีชีวิตของเราก็ต้องการความ slow
อืม
ใช่แล้ว
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านอาหารจีนฮองมินที่เอื้อเฟื้ออาหารสำหรับเทศกาลตรุษจีนด้วยที่สาธิตให้พวกเราได้เห็นนั่นแหละค่ะส่วนใครที่สนใจอยากจะจัดหรือว่าเห็นแบบนี้แล้วก็โทรไปสอบถามได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยวันนี้
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะวันเสาร์หน้าเจอกันใหม่กับรายการตลาดสดพระราม 4 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้